ก่อนบงคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรืวอว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตัให้แน่เดทุกคนนไฟว่าะงนาไ้แ้นม้มือาเมงาชหะวันอรักกอางงนาง่างนั่งโก สบายดีสบายดีสวัสดีพ,พ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนี่ยมีต่ข้าบมีมีมต่เดือกมีแต่แนลนอนอยู่ในเฮือนในซถานเดือนนี่มันเป็นเดือนอยังวะเดือนอยังเดือนสุงเดือนเสาร์หรือว่าเดือนเองี้ยเนี่ยอะไรเนะาะไม่นีพี่น้องเอกจากเดิเดินทางไปปากเสือกับพี่น้องเ้าสิบผ้าหนึง่งผ้าร้านไปห้องมอ,งมองหรือว่าไปกวดอยู่คียนิกเนะาะร้านไทยตัดเนาะพี่ตะขายแห้งพ่อแม่แม่เพื่นกับขนมะหยีินม,มายามมาถามข่าวรายนี้เนาะ สายจนเก็บมองไงมึงห้าบังอ่ะไข่ข้อแดงพี่น้องให้เพิ่งสูบจนดอนาดไปบบคีนิกเนาะไปะกวดย่เคีนิกมีกับไข่กันปะขึ้นโดดขึ้นโดดปะเพื่อนกับแม,ม่หยิบมมายาแม่มาจอบมายังแม่ได้ไม่ได้เอาสิเดินทางไปปากซี่ขึ้นได้ เรารถไปคือกาพี่น้องว่ามีแต่พาสกุลกับพวก,กมาตะนามึงน้องเอยโทษน้ำเต้พาสกุลหนุกแต่เสาไปมานาหเนาะเร่อานไปกวดยุคเคนิกพี่น้องเดือนนี้เป็น,น,นยังไงเดือนมจะแน่อยู่ในพื่อนินกรอ่าน้กุบหน้ามจับเอาหน้าลงพี่น้องเลย บอบ้านมาซื่อแตพาแม่ไปทั้งมอไปไทหน้าไปดื่นแต่สาวดื่นแต่สาววันนี้กันดื้นแต่สาวมากนี่ก็ใหญ่โตน้ำกินขาวสาวว่ากระดัหนึงนะแตาพด้านไปขวดยังมอพี่น้องไข่ข้อแรงรไข่็นตุ่มในข้อไข่ขึข้ขขแนแห้งโดนโดนทางนเนาะสเบดิบดนทางไปประมาณดูสี่หาสยูโรเลยพี่น้อง

ตัวนี้ก็ตัวนี้เมืองาีนั่อ่างะติดกนได้นะนีมันภากูโดนสิบ แมนไปนมาอยูว <c oughs> ่ว้ล <c oughs> ่ะฮะคุณูดเทาไงูเทาไงด้อตอนมตอนมาหอดเคียนิกนะเพียงเนาะพอบางั้นเท่าสิบไปห้องหมอมันก็โคตมันได้นะเพียงคือบาทุกคนบ่าทนี่ขิดตัวผ้าแม่มากนเาอาผมมีเสียไมีซ้ายกับบรเขาวกวดกัรล่อ,อคิว้ว ชเอนน้ครับใช้อาปาเงบ้างเอ็มาโ่กหดนะไปตุ่มเปือยนะสีด้่ยเดกินข่าวซองกินข่าวแปกติกินข้ามใหญ่ๆเพระอรเล่านอนกมานะใช้ทานเคือว่าสบายดีปลาุงทานทางนทางนดิทางนเนอทางานเสบายดีปลาดุองที่ล่ะปลุงปลง คลองเคนิกวยอยู่สัมไปเซดลวันเปมองกับคนมันดายเนะโทษหาเป็นเพราะขนาดแจ้งมุ้งพฤจจขามาคุาแม่คุณแม่ นี่แหะพี่เ้างเนาะมีเพื่อนมาสักมีเพือนมาสักคนมีทุกคนเจ็บคนเป็นเด็กเป็นยังเนาะเดือนนียพี่ายกับเจ็บพี่ากับใคอยู่หมองการอ่มองประเทศบียร์เมด้พี่หายได้ลยนี่แม่กับยางโไราสันพี้องเลย้อมือแห้งเชนมื่อแห้งจิตใจฟาบินยางเนี่ยาสุกคนของไน้าเดียว ก็ไปแต่เลอกเนแต่หาหมุ้งอ๊มุ้งไปไท้ายหน้านะใสกระโถรัํามาเห้ผ้าร้านมากขวดยุงมองอยู่ปากเซีอยู่คลินิกปากเซีอยู่แวพี่น้องขวดอยู่ในเมืองตรงเมืองปากเซียากับมอเบาอยู่สามี่ที่มนสิลใหญ่ไปคลินิกใหม่อีกแล้วัาไปมอัขาไปขวดยุงมอแคมันาดใา่พี่น้องร่างกิ่าคิวถามยังแน่เพื่นขพบไข่แน่นกั ยังโจมยังโจมลุ้งเพื่อนที่ถือขี้ขืนขืนข้นพัาพงบางอีกสองสามบ้านคนน่ะสิพาไปไปเล็กไปหล่อไปหล่อปัวมอเล้าหรือปัวมอ,อ,อยังกะขึ้นเมืองขอึ้นยัง่ไงนะ่น้องใส่ผุนผอบผุนผ้าอีกยังประมาณนี่นะบาสกคนก็บเข้าใจในเรื่องนั้นเนาะพ่อกะแต่ข้าวชิดปีรังนี่พ่อกะเป็นอามาฟาเลย่น้องครับเห็นว่าอย่างมาป,ปกติที่บาสกุลไทยเบิง่งอย่างคึกคิบจักจั่จก มามาตีกแม่อีกโจมขีดโจมเนี่ยของซงนก็นแล้วไหนใพี่น้องเลยตอนนี้ก็ร่อสาเคนิคอยู่พี่น้องสาขาเคนิคเพิ่นเปิดเนาะเพิ่นเปิดได้อของว่มีจะคล้องเพิ่ดจะคล้องเปิดไป,เ,ป,เ,ป,เ,ปเหตุเบียกยุ่งม,อ,งยงมอยังประมาณนี้นะพี่น้องเพิ่นเปิดไปแต่เป็นด็อกเตอร์ดอกยั่งเนี่ยกับผู้สาสาร์ษาเขาานอยู่ กูสาธาสา,ายิ้มนาหานไปน,นี้แหละไอ้ท่านกินตะนามเนาะเขากินไปเนาให้เป็นวลาเ,เจ็บคอออดายนาะเจ็๊บคอมันเป็นคอมาลานนะอคอไก่คอยังดินกัเป็นตุ่มอยู่นะพี่นอ้องดินแต่ล่าเพิ่งเพิองเ่งอาบ้าเพิ่งดินจะเนยครับมช่กินหัวมานังูกนมานังหน้าบ้า,บา,บานะน่มาบอกปลาดูงหนจะเจ็บไสนะ หหูกับจนไข่เบ uh, oh, ื oh, <TV> <ça> kind of ้งเบมาเบิ้งหูมาเบื้องมาเบิ้งหกหักัจนไข่แรงลกเดินขาบกินหาปลาปลูเมืองเมกินตะนาบขาบกินินต้นหน้าาวหน้านาวหุ่นอ่างแดงแดงเป็นป่าเป็นปากับจนดอน ไให้น้องก,กินไหมเมื่อง่าปากเมื่อง่ายปลา,า,าลุงเบิง่งเมือ่อมันแรงเป็นตามอยู่นะแบบบีดเป็นตุ้มนึงแดงนะเป็น้องแบบนิดง่าไข่ก็แดงเนาะทานไปสามสูมู่ีนอตาจะคล้องกีนี้ขึ้นมาอยู่เนาะแบบก็มาอยู่ในนครนักซี่นะเขาจะไปปัวนจะใช้กับมืถือแบบว่าเล็กหน่อยมันต้อง เดือกหวานเดือกแกเนาะมันก็มีคนพัวติดตัวอยังอยู่ท่าฮหนพี่น้องนี่นะครับัอกสียจะไปได้หนุองอัน,นอดได้ในรถได้ผู้สาธายุม่มนั่งในรถมันก็บหอนเนาะมีแต่เนี่ยเรื่อนที่ท่านนี่พี่น้องตอนนี้กับท่านม่าเป็นมากเลยนะ<ม>ไปไปไอ้ท่านไหม พูดมาน้องน <si ี่พ oh um> ี่ทาน้อยยขึ oui ้นนานยต้อตื้อตืล่าดยยตสยาสยา้ตนววีโดดได้พี่โดดานีอรพ่นาะมาเลยอ่ะ่ พี่หน่อยนี่พี่นองตัวนี้กันะสสยอาปาเอ้ะออดีนแดงเชียดี่น้องน่ะโอ้ด่นปิตุ่มปน๊ตุ่มแล้วเนี่ยเนาะ

เทีบใส่คุณก็จนปากข้ามจนแดงจนเป็ฟ้ามเนาะจนเทียบ่าอะไรกินขาวก็ได้น้แพงเนาะแน่นเนาะต้องการจะกินขาวได้กินกินกินอะครไดกินกินน้าสิได้กินกระได้กินเนี่ยองเป็นเป็นห่วงนองกันเลย mặt mặt rất sao đó Đây này ăn xì ăn Đây này nữa, một số đĩa chay thì nó đĩa rất là lạ. Chịu sao Đúng bao hả

บบอ้้าบกวแ่ก้บาตอ่อน้องนนมาแ่ตงเ่อ่บก่้หม่าน้วกามาหก

ยาเยียบลอยแล้วพี่น้องมาแตงอายานะมอเปินกระซองพายานะบ้งางนะข้อไข้ยาอไก็่มันก้ามันแห้งนะมั่เจอรั้งไข่ดูมีผลมากนะสำไมเยอะไข่แห้งเหาะพี่น้องีนกอดตีตนดานกินขาวว้าวก็ได้กิน,น,นกระนากบนุ่ม ดินด <łość> ินเป็นอยู่แล้ดินกระยันอยู่ก้นแข็งแห้งงเนานบอก่อนกินยาก่อนนะนานข่แข็งไงกินยามันท่านไข่แพงอะ

ดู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 ี่ักซักเอาแบบไปดูไปเอาไปไปซักไปซักคนกินไปซักไปมันนี่เนี่ยมือปลาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยซักล้วู้เอาน้าไกินเใช้ให้น้าเลย่นเก่งนะ่นเก่งเอาอีกนึงเอาอีกนึงนักกินนะหนามพ่อแดพ่อแม่ไหนดูพ่อพอเอาอีกนึง ีพ่อดดูขนาดนีพ่อดก็จะจะไกินเค้กได้แบบเออจะไกินเค้กไม่กินเขานี่อาเพื่อนบอกไปไปมันมันานเค้ก็อนขึ้ไปดูเขือนเดินมอุ่นเคยอุ่นเออุ่นเหมือนแอปาหนึ่งสองกาโยจก่งนะานก่อนก้โมเกียนอยกย่อยกินเลยบ้าบ้าาแตเพิ่ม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 เนเส้นทางกลับก้ ตอนนี้ก็สิบสองมุ่งเคืองเมาแต่เก่ามุ่งป่ามุ่งยวหอดเพือนเนาะจะคล้องไข่ห้ากับน,นอนไอ้ตันจะไจ,จะ้่ายกินอว่าข่าวแม่ของไม่ง่ายของอะไรแม่งมอ,องแม่ถาได้ดนี่แม่องพาสก,กนนนุลนั่นี่สิน่ะไม่ะนะง่ายพี่ละอนาน คนบ้านน้องหอยบ้านน้องหอย,อหอยตลาดน้องหอยจีวัสกุลมักแบ่ต้เอมยนงอมบงเอโอ้ยหกจตากกระตุ่ของ,งออนนะตึนังเลือห้อยใช่หอาันเดินทางาื่อนะไอตันไข่แห้งนะเนาะเป็นข้อมีรานนะพี่น้องมันเป็นข้อไข่อยางนี้เนาะข้อไข,นะข่นะเพื่อนาเือกระแตงาายา้ห้ประมาณ6กฮกแซนเด็ดแซนี่แ,แหลนะ อนแรกเขาก็ตีตงไปเป่าน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านนี่พี่น้องเป่าพ่อหมันมันเส้าไข่มันยังกันนะพอได้กินข่าวกินน้ำไรนับอย่างเนาะสำหรับกินในว่านสักคนจะไหวเพียงนฉยเด้อพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้บ่านสักคนเนี่ยพี่น้องในส่วนนี้ถ่ายคลิปกับเพื่อนกับสานนับอย่างเนาะรีวิวแบบแจ้งการอยู่ในเ่ืออะไรสั้นเนี่ยพี่น้องป้าไฟเป็นไฟป้าไฟเป็นังไรอยังไรเนาะ มีอยังโอบฟ้าเบื่อกันเด้อพี่น้องเป็นคนอกำลังใจให้รอสักคนในพี่น้องเลยพบให้พบหน้าแล้วก็พบเพื่อนพบญานเนาะ